สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน กับดิฉัน นางพันธิพาสุนทร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง บ้านขุนอินทร์ ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองค่ะ
สำหรับโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านขุนอินทร์ของเรา ได้น้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งหมู่บ้านของเราได้จัดกิจกรรม ปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ผล บริเวณริมถนนภายในหมู่บ้าน ประกอบด้วย สะเดา แค ตะไคร้ ข่า ชะอม กล้วย มะม่วง และไม้ดอกไม้ประดับ เช่น หางนกยูง ต้นทองอุไร เป็นต้น โดยได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนในพื้นที่ ช่วยกันปลูก ช่วยกันดูแลอย่างสม่ำเสมอ โดยการแบ่งเขตรับผิดชอบ ดูแลเป็นโซนๆ ทุกเดือน และจะมีการบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวาระและวันสำคัญต่างๆ ซึ่งผลผลิตที่ได้จากพืชผักสวนครัวที่ปลูก จะมีการเก็บเกี่ยว แบ่งปันให้กับประชาชนในหมู่บ้าน ได้นำมาประกอบอาหาร และถ้ามีมากก็จะนำมาจำหน่าย โดยรายได้จะนำมาเข้ากองทุนหมู่บ้าน เพื่อช่วยเหลือคนยากจน กลุ่มเปราะบางในหมู่บ้านต่อไป